สวัสดีคุณผู้ฟังเรื่องเล่าหลอนๆนะคะ ค่ำคืนนี้เราก็มาเจอกันอีกเช่นเคย เรื่องราวที่เราจะเล่าในค่ำคืนนี้จะเป็นเรื่องราวเกี่ยวกับอะไรนั้น เดี๋ยวเราไปติดตามรับฟังพร้อมๆกันเลยดีกว่าค่ะ แต่ก่อนที่เราจะไปรับฟังกันก็อย่าลืมนะคะ อย่าลืมไปกด Subscribe และกดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วย เพื่อที่จะไม่พลาดคลิปใหม่ๆ และเพื่อที่จะเป็นกำลังใจให้ทางช่องได้ทำคลิปต่อๆไปด้วยค่ะ เรื่องราวที่ผมจะเล่าต่อไปนี้ เกิดขึ้นตั้งแต่สมัยที่ผมยังเรียนอยู่ม.ต้น สมัยนั้นไม่ต้องพูดถึงเรื่องหัวดื้อหัวซนเลยครับ ทุกคนก็น่าจะเคยผ่านมาแล้ว ถ้าถามว่าพ่อแม่พูดและเตือนอยู่ตลอดไหม ก็เตือนอยู่บ่อยๆครับ แต่ผมเป็นคนที่ชอบตามเพื่อน สมัยนั้นเวลาเพื่อนชวนไปไหนมาไหน ก็ไปด้วยตลอด ไม่เคยปฏิเสธเลยครับ จนมีอยู่ครั้งหนึ่ง ที่ทำเอาผมก็เข็ดหลาบไปเหมือนกัน เหตุการณ์ในวันนั้นมันก็มีอยู่ว่า ในตอนนั้นถ้าผมจำไม่ผิด ก็น่าจะอยู่สักประมาณม.สองนี่แหละครับ คือผมจะมีรถมอเตอร์ไซค์อยู่คันหนึ่ง เป็นรถมอเตอร์ไซค์ของแม่ ที่แม่ไม่ได้ใช้งานแล้ว ผมก็เลยเอามาแต่งซิ่งตามสไตล์ของผมครับ และผมก็จะมีกลุ่มเพื่อน แต่ละคนนั้นก็จะมีมอเตอร์ไซค์ส่วนตัวของแต่ละคนไป บางคนก็ซื้อคันใหม่ หรือบางคนก็ได้รับมรดกตกทอดมาจากพ่อแม่นั่นแหละครับ และสมัยนั้นพวกผม มักจะชอบขี่รถเล่นกัน คือจะขี่แถวๆนอกหมู่บ้านไปหน่อย เพราะเคยขี่แถวในหมู่บ้าน จนชาวบ้านเขาด่าเอา พวกผมก็เลยจำเป็นต้องพากันไปขี่นอกหมู่บ้านไปหน่อยครับ เหตุการณ์ในวันนั้นก็มีอยู่ว่า พวกผมก็พากันขี่รถออกไปแว้นเหมือนเดิม ตรงบริเวณนั้น สองข้างทางจะเป็นทุ่งนา เป็นถนนสองเลนครับ ไม่ค่อยมีบ้านผู้คนอยู่เลย และมันก็เป็นเส้นทางที่ตรง พวกผมก็ชอบพากันไปขี่ตรงนั้นมาก เพราะไม่ได้ไปรบกวนชาวบ้านเขา ผมขออธิบายทางตรงบริเวณนั้นก่อนครับ คือข้างทางที่พวกผมไปขี่รถเล่นกันนั้น มันจะมีต้นหว้าต้นใหญ่มากอยู่ต้นหนึ่ง ที่ผมสังเกตเห็นว่า มันจะมีศาลไม้เก่าๆ น่าจะเป็นศาลไม้เพียงตา ที่มีชาวบ้านเขามาบูชาเซ่นไหว้กันอยู่ แล้วก็มีพวกตุ๊กตาหุ่นรูปปั้นต่างๆ ที่วางเอาไว้ แต่ด้วยความที่พวกผมอยู่ในวัยเด็ก คือพวกผมก็ไม่ได้สนใจอะไรหรอกครับ ก็เห็นว่ามีศาลตั้งอยู่ใต้ต้นหว้า พวกผมก็พากันขี่รถตามประสาพวกผมไป คือพวกผมก็วนรถอยู่แถวๆนั้นอยู่หลายรอบมาก จนมีเพื่อนผมคนหนึ่ง ที่มันเป็นคนที่ค่อนข้างไม่เคยกลัวอะไรเลยครับ ในตอนนั้นพวกผมก็ขี่รถตามหลังมันอยู่ครับ และผมก็เห็นว่ามันขับรถมอเตอร์ไซค์เข้าไปจอดที่ใต้ต้นหว้าต้นนั้น คือผมก็ไม่รู้นะครับว่ามันคิดจะทำอะไร แต่ผมเห็นว่ามันเดินลงจากรถไป แล้วก็มุ่งตรงไปที่ศาลไม้ และมันก็ไปหยิบตุ๊กตานางรำออกมาเล่นอยู่ครับ คือผมก็ตกใจมาก เฮ้ย มึงไปเล่นอะไรอย่างนั้นน่ะ เดี๋ยวก็เจอดีเข้าหรอก คือผมก็พยายามเตือนมันแล้วนะ ว่าอย่าไปเล่นอะไรแบบนั้น คือถ้ามึงไม่เชื่อ มึงก็อย่าไปเที่ยวเล่น อย่าไปลบหลู่อะไรเขา ด้วยความที่ผมเป็นคนที่ค่อนข้างจะเชื่อเรื่องพวกนี้อยู่บ้าง แต่เพื่อนผมคนนี้ครับ มันไม่เชื่ออะไรเลย และมันก็ไม่ยอมฟังผมเลยครับ และเพื่อนมันก็พูดกลับมาว่า มึงจะกลัวอะไร ก็แค่หุ่นรูปปั้นธรรมดาธรรมดา เพื่อนผมมันก็เล่นไปเล่นมา จู่ๆหุ่นตุ๊กตานางรำก็หลุดจากมือ คือตกลงมากระแทกกับพื้น แขนขาหัก พวกผมก็ตกใจเข้าไปใหญ่อีกครับ ผมก็เลยพูดว่า มึง มึงไปทำหุ่นนางรำพังหมดแล้ว หยุดเลยนะมึง อย่าเล่นอะไรแบบนี้อีก เพื่อนผมมันก็เลยหยิบตุ๊กตานางรำขึ้นมา และเพื่อนผมมันก็เอาไปวางไว้บนศาลเหมือนเดิม แล้วก็พูดว่า เออ ไปไปไป ไม่เห็นจะสนุกเลย จากนั้นเพื่อนผมมันก็ขี่มอเตอร์ไซค์ออกไปครับ ส่วนผมกับเพื่อนที่เหลือก็ต้องขี่ตามไป แต่ในระหว่างที่พวกผมกำลังขี่รถกลับมานั้น จู่ๆ ฝนก็เทลงมาแบบอย่างหนักมากๆ ทั้งๆที่ก่อนหน้านี้ไม่ได้มีเค้าโครงว่าฝนจะตกเลยครับ ตอนนั้นเวลาก็น่าจะประมาณ สองถึงสาม ทุ่มไปแล้ว ในระหว่างทางมานั้น ผมก็รู้สึกใจคอไม่ค่อยดีเท่าไหร่ครับ คือพวกผมก็ขี่ตามกันมาเรื่อยๆ ถนนก็ค่อนข้างที่จะลื่น แต่พอถึงช่วงจังหวะที่เป็นทางโค้ง ซึ่งตรงนั้น มันจะเป็นโค้งแบบหักศอกครับ คือถ้าขับรถมาด้วยความเร็ว มันอาจจะเสียหลักได้ แต่ผมนั้นเป็นคนที่ไม่ได้ขับรถเร็วอยู่แล้ว แต่เพื่อนผมนี่แหละครับ คือมันขี่นำหน้าผมอยู่ แถมฝนตกลมก็แรง แล้วมันก็ขับรถเร็วมากด้วย ในใจตอนนั้นผมก็หวั่นๆอยู่ในใจอยู่แล้วครับ กลัวว่ามันจะเกิดอุบัติเหตุ แต่ยังไม่ทันได้ขาดคำเลยครับ จู่ๆ รถเพื่อนของผมเสียหลัก แล้วก็เห็นว่าเพื่อนของผมนั้นมันไถลไปกับพื้นถนน แล้วก็ไปชนเข้ากับเสาหลักกิโลข้างทางอย่างจังเลยครับ ผมเห็นแบบนั้นก็ตกใจมาก เลยจอดรถเทียบเข้าข้างทาง และก็รีบวิ่งไปดูเพื่อนที่เกิดอุบัติเหตุ คือผมไปเจอตอนนั้นสภาพของมัน แขนขาหักผิดรูปบิดเบี้ยวไปหมดเลยครับ และมันก็ส่งเสียงร้องด้วยความเจ็บปวดและโอดโอยมาก ผมสงสารเพื่อนผมมากเลยครับ พอฝนเริ่มซาลง หน่วยกู้ภัยก็มารับตัวส่งโรงพยาบาล ซึ่งหมอก็แจ้งมาว่า เพื่อนผมแขนหักข้างหนึ่ง และก็ขาหักข้างหนึ่ง ซึ่งผมมานึกได้ทีหลังแล้ว ว่าทั้งแขนและขาข้างที่เพื่อนผมหักนั้น มันตรงกับหุ่นรูปปั้นนางรำที่เพื่อนผมไปทำให้มันพังครับ คือแขนหักข้างเดียวกัน ส่วนขาก็หักข้างเดียวกันเลย คือผมก็แปลกใจและตกใจเหมือนกันครับ มันเป็นความบังเอิญ หรือว่าเขาได้เล่นงานเพื่อนผมแล้ว คือเพื่อนผมก็กลับมารักษาตัวอยู่ที่บ้าน แต่มันก็ไม่สามารถที่จะลุกขึ้นไปไหนมาไหนได้เองเลย คือเพื่อนผมก็อยู่ด้วยความทุกข์ทรมานมาก ที่ไม่สามารถกลับไปใช้ชีวิตได้อย่างคนปกติทั่วไป ผมและเพื่อนๆทั้งหมดก็ทั้งเศร้าและเสียใจมากครับ กับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น ณ ตอนนั้นพวกผมก็ยังไม่ได้เล่าเรื่องที่เพื่อนผมไปทำอะไรมาให้กับญาติพี่น้องของเพื่อนได้ฟังเลยนะครับ จนผมก็มีโอกาสก็เลยเล่าเรื่องทั้งหมดให้กับทางผู้ใหญ่เขาฟัง ทางญาติของเพื่อนเขาก็บอกว่ามันน่าจะมีสาเหตุมาจากเรื่องนี้แหละ เพราะว่าเพื่อนผมนั้นไปลบหลู่เขาก่อน เขาก็เลยมาเล่นงาน แล้วแถมไปทำหุ่นนางรำเขาพังเสียหายอีกด้วย เขาก็เลยโกรธแค้นเข้าไปใหญ่อีก ทางญาติญาติเขาก็เลยบอกว่าให้เพื่อนผมนั้นไปทำพิธีขอขมากับเจ้าที่ตรงนั้น เพราะว่าหลังจากที่เพื่อนผมประสบอุบัติเหตุ วันที่เขากลับมาอยู่บ้าน เขาบอกว่า เขามักจะฝันเห็นหุ่นนางรำที่แต่งกายด้วยชุดไทย มันยืนรำอยู่ที่หน้าบ้าน โดยที่สภาพแขนขาหัก คือเพื่อนผมฝันเห็นแบบนั้นทุกค่ำคืนเลย จนมันรู้สึกหลอนผวาและกลัวไปหมด จนไม่กล้านอนในบ้านคนเดียว คือเพื่อนผมมีอาการอยู่แบบนี้เป็นเดือนๆเลยครับ คือเขารู้สึกกลัว แล้วเขาก็กลายไปเป็นเหมือนคนละคนเลยครับ จากคนที่ไม่เคยกลัวอะไรและไม่เคยยอมใคร ปรากฏว่าตอนนี้กลายเป็นคนที่กลัวทุกสิ่งทุกอย่าง เขานอนผวาไปหมดทุกคืนเลย ทั้งๆพ่อแม่ของเพื่อน ก็เลยพาเพื่อนไปหาหลวงพ่อท่านหนึ่ง ซึ่งเป็นหลวงพ่อที่เคารพนับถือนะครับ หลวงพ่อก็เลยหาวิธีทางช่วยเหลือครับ หลวงพ่อก็บอกว่าให้พวกผมทั้งหมดที่อยู่ในเหตุการณ์วันนั้น ไปทำพิธีขอขมาที่ศาลไม้เพียงตาหลังดังกล่าว พอไปถึง หลวงพ่อท่านก็เลยให้ทำพิธีต่างๆจนเสร็จเรียบร้อย และหลังจากนั้นผมก็ได้คุยกับเพื่อน ผมก็รู้สึกว่าเพื่อนผมก็เริ่มที่จะกลับมาเป็นปกติขึ้นเรื่อยๆครับ จากเขามีความรู้สึกหลอนผวา ก็เริ่มที่จะดีขึ้นเรื่อยๆ เริ่มที่จะพูดคุยกับผมได้ คือผมก็ดีใจมากเลยครับ ที่เพื่อนกลับมาเป็นปกติ แต่สิ่งที่เพื่อนไม่สามารถเอาคืนกลับมาได้นั้น ก็คือแขนและขาที่หักไป คือเขาก็ใช้ชีวิตอย่างไม่ปกติสุขหรอกครับ แต่เขาก็ต้องยอมรับในสิ่งที่ทำไป พวกผมก็คอยแต่ให้กำลังใจครับ และคอยช่วยเหลือดูแลอยู่ตลอด หลังจากนั้นพวกผมก็ไม่เคยคิดที่จะไปกล้าท้าทายลองดีอะไรแบบนั้นอีกเลย คือเข็ดหลาบไปแล้วครับ นี่แหละค่ะ ก็คือเรื่องราวทั้งหมดที่เกิดขึ้น คุณผู้ฟังได้รับฟังกันแล้ว มีความคิดเห็นอย่างไรกันบ้าง ก็สามารถที่จะคอมเมนต์มาใต้คลิปนี้ได้เลยค่ะ สำหรับคุณผู้ฟังที่ฟังแล้วชอบหรือถูกใจคลิปนี้ อย่าลืมไปกด Subscribe และกดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วย เพื่อที่จะไม่พลาดคลิปใหม่ๆ และเพื่อที่จะเป็นกำลังใจให้ทางช่องได้ทำคลิปต่อๆไปด้วยค่ะ ค่ำคืนนี้หากใครที่มีประสบการณ์หลอนๆแบบนี้นะคะ ก็สามารถส่งเรื่องเล่าของคุณเข้ามาได้ที่แฟนเพจ เรื่องเล่าหลอนๆค่ะ คืนนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อน ก็ต้องขอขอบคุณคุณผู้ฟังทุกท่านที่เข้ามาร่วมรับฟังกันด้วย อย่าลืมดูแลสุขภาพของตนเองค่ะ ฝันดี ราตรีสวัสดิ์